ราชาแห่งวงเวทตอนที่ สองร้อยแปดสิบเก้า ผลของความอหังการ เมื่อชูเทียน หนานกงหยุน และเฉินปิงหยี ต่างก็มาถึงตำหนักจักรพรรดิแล้ว พวกเขาก็ถึงได้รู้ว่า หอการค้าปาฏิหาริย์สาขาตำหนักจักรพรรดินั้น ก็คือคฤหาสน์ของต้าเซวยจือกู่เซียนซิวนั่นเอง เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ราชาหนานเซี่ยได้ให้ความไว้วางใจและสนับสนุนต้าเซวยจือเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมอบรางวัลพิเศษมากมายแก่ต้าเซวยจือด้วย บุคคลผู้นี้นับว่าเป็นคนที่มั่งคั่งรองลงมาจากตำหนักจักรพรรดิทั้งสามและวังหลวงเลยก็ว่าได้ ซึ่งสถานที่ดังกล่าวนี้ก็ไม่ได้เล็กไปกว่าสำนักงานใหญ่ในรัฐกลางเลยแม้แต่น้อย ต้าเซวยจือนั้นไม่ค่อยคุ้นเคยกับที่อยู่อาศัยที่มีขนาดใหญ่นัก ดังนั้นแล้วเขาจึงได้มอบมันให้กับสองพี่น้องเมืองชิงอู่และเมืองหญิงหญิง ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นคฤหาสน์ที่ว่างเปล่า ปัจจุบันก็ถูกใช้เป็นสำนักงานใหญ่ของหอการค้าปาฏิหาริย์ประจำนครจักรพรรดินั่นเอง เพราะด้วยเหตุผลนี้ ประชาชนในนครจักรพรรดิแห่งนี้ ต่างก็รู้ว่าตาเซวยจือและหอการค้าปาฏิหาริย์นั้นมีความเกี่ยวข้องกัน ดังนั้นแล้ว หอการค้าปาฏิหาริย์จึงได้เดินทางมาเปิดทำการในตำหนักจักรพรรดิแห่งนี้สำหรับการมาทำธุรกิจในครั้งนี้ ด้วยการดำเนินการอย่างรอบคอบ สร้างผลประโยชน์ร่วมกันกับคนเป็นจำนวนมาก ทำให้ไม่ค่อยมีการต่อต้านในการค้าของพวกเขา และวันนี้นั้นก็เป็นวันเกิดของเมืองชิงอู่ด้วย รองประธานหอการค้าปาฏิหาริย์นั้นไม่ธรรมดาเลย มาที่นี่ยังไม่ถึงสองเดือนเลยด้วยซ้ำ ก็ทำให้สังคมของตำหนักจักรพรรดิเต็มไปด้วยความซับซ้อน แม้ว่าจะมีต้าเซวยจือคอยช่วยเหลืออยู่ ทว่าก็ต้องยอมรับความสามารถของนางจริงๆ ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถเกินธรรมดา บางทีคงจะไม่สามารถหาคนที่ประสบความสำเร็จเทียบเคียงนางได้เลย ตอนนี้สินค้าของหอการค้าปาฏิหาริย์นั้นได้กระจายออกไปทุกซอกทุกมุมของนครจักรพรรดิแล้ว เมืองชิงอู่เองก็ได้กลายเป็นเทพธิดาในใจของคนทั่วทั้งนครจักรพรรดิแห่งนี้แล้วด้วย สาวงามที่มีความสวยล่มเมือง ไม่เพียงแต่สามารถควบคุมทรัพยากรมากมาย แต่ยังมีความสามารถโดดเด่น หากว่าใครได้เป็นภรรยาแล้วก็ แน่นอนทุกคนต้องปรารถนาในตัวของเมืองชิงอู่ ตอนนี้นางได้กลายเป็นคนที่ได้รับความชื่นชอบเป็นอย่างมากเลย นี่มันก็เป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น และในเวลานี้ด้วยความต้องการที่มีความสัมพันธ์กับหอการค้าปาฏิหาริย์ทำให้หอการค้าต่างๆไม่สามารถเพิกเฉยได้ ในไม่ช้าก็เร็ว หอการค้าปาฏิหาริย์ของพวกเราจะต้องกลายเป็นหอการค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรหนานเซี่ยแห่งนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นแล้ว วันเกิดของเมืองชิงอู่จึงไม่ธรรมดาเลย คนมากมายต่างก็หาโอกาสเข้าใกล้เมืองชิงอู่ ดังนั้นจึงได้นำของขวัญมากมายมามอบให้กับนาง เมิ่งชิงอู่นั้นถือว่าเป็นผู้นำใหม่ ดังนั้นแล้วจึงไม่มีทางเลือกที่ต้องให้ความสนใจกับคนที่ละโมบเหล่านี้ หากยังไม่ลืมความปรารถนาเดิมแล้วก็ นางต้องการที่จะยืนอย่างมั่นคง ซึ่งจะต้องไม่หวาดกลัวกลุ่มคนที่ประจบประแจงเหล่านี้ด้วย ชูเทียนที่เดินทางมาถึงหอการค้าปาฏิหาริย์แห่งนี้ เขาก็รู้สึกพึงพอใจกับสำนักงานใหม่มากเลยทีเดียว อืม คฤหาสน์แห่งนี้นับว่าหรูหรายิ่งกว่ารัฐกลางซะอีก ถือว่าเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยม นับเป็นสิ่งก่อสร้างที่ทันสมัย มีสัดส่วนพื้นที่ว่างมากกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสำนักงานในรัฐกลาง และด้านในเองก็มีพื้นที่กว้างขวางหลายเท่า ถึงแม้ว่าจะมีคนนับหมื่นอาศัยอยู่ ก็นับว่าเพียงพอแล้ว ไม่แออัดอย่างแน่นอน ด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่นี้ ก็เพียงพอที่จะขยายออกไปได้ ในตอนนั้น หนานกงหยุนก็กล่าวออกไปว่า เอ พี่ชิงอู่คิดอะไรอยู่นะ คิดจะลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองหรืออย่างไรกัน คนก็ยังมีเหลืออยู่ตั้งมากมาย นี่พวกเรามาถึงที่นี่ตั้งนานแล้ว ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของนางเลย เฮ้ย นี่เจ้าต้องการจะพูดประชดประชันข้าหรืออย่างไรกัน หรือว่าข้าเข้าใจผิดฮะ ฉูเทียนได้กล่าวออกไปอย่างไม่สะทกสะท้าน นี่เจ้าหาว่าข้าขี้เกียจอย่างนั้นหรือ ข้านั้นจงใจที่จะมอบหน้าที่นี้ให้กับพวกเจ้าทุกคน เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นมีสถานะที่สูงขึ้นในหอการค้า เจ้าจะต้องเข้าใจในความหมายของคำว่า เจ้านาย จะต้องทำใจแข็ง ยืนอยู่ด้านหลัง ให้พวกเจ้าได้แสดงฝีมือกันบ้าง เข้าใจไหม หนานกงหยุนเมื่อได้ยินดังนั้นก็กรอกตาไปมา หยี ข้าขี้เกียจจะทะเลาะกับเจ้าแล้ว นี่ แล้วพวกเราจะยืนทำอะไรอยู่กันล่ะ ผ่านมาครึ่งเดือนแล้วนะ ท้ายที่สุดเนี่ยก็จะได้กินของอร่อยๆแล้ว ไป ไปกันเถอะ ในขณะที่คนทั้งสามกำลังจะเดินเข้าไปในหอการค้าปาฏิหาริย์ องครักษ์ก็ได้ทำการขวางทางพวกเขาเอาไว้ ช้าก่อน พวกเจ้ามีบัตรเชิญอย่างนั้นหรือ อะไรกัน คาดไม่ถึงเลยว่าข้าจะต้องมีบัตรเชิญด้วยหรือ จากนั้นฉูเทียนก็เดินยื่นหน้าออกไป พร้อมกับกล่าวเสริมว่า ขอให้พวกเจ้าเบิ่งตามองให้ชัดเจน ใบหน้าที่หล่อเหลาเช่นนี้ ควรจะผ่านไหม ใบหน้าขององครักษ์ในตอนนั้นก็เปลี่ยนเป็นดำมืดและเริ่มโกรธเกรี้ยว คนเหล่านี้นั้นเป็นองครักษ์จากภายนอก ที่เป็นคนของตำหนักจักรพรรดิได้รับสมัครเข้ามา ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนของต้าเซวยจือและจักรพรรดิอู่อาน ดังนั้นแล้ว พวกเขาจึงไม่เคยเห็นหน้าฉูเทียน มันก็เป็นธรรมดาแหละ ทันใดนั้น หนานกงหยุนก็เร่งรีบควักเหรียญตาออกมาจากแขนเสื้อ นี่ แล้วเจ้ารู้จักนี่ไหม นี่นี่มัน ใบหน้าขององครักษ์ก็เปลี่ยนเป็นซับซ้อนทันที นี่คือตราหยกของบุคคลระดับสูงของหอการค้าปาฏิหาริย์ที่มีสถานะเทียบเท่ากับท่านหญิงรองเมืองหญิงหญิง กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ บุคคลนี้มีสถานะเทียบเท่ากับเมืองหญิงหญิงนั่นเอง เหล่าองครักษ์จึงเร่งรีบถอยออกไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับแสดงความเคารพคนทั้งสาม เมื่อเห็นดังนั้น ฉูเทียนก็รู้สึกห่อเหี่ยวใจอยู่ไม่น้อย ในขณะที่เดินเข้าไป ฉูเทียนก็ได้ลอบมองเหล่าองครักษ์เหล่านี้ มารดาแกเถอะ นี่มันเขตแดนของพวกเจ้างั้นหรือนี่ ทำไมมันสูงขนาดนี้กันนะ เหล่าองครักษ์นี้นับว่ามีความสามารถและพลังกันทุกคน ความแข็งแกร่งก็ถือว่าใช้ได้ ดูเหมือนว่าอิทธิพลของหอการค้าปาฏิหาริย์ในตำหนักจักรพรรดินั้นจะไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ในเวลานี้สำนักงานหอการค้าปาฏิหาริย์นั้นเต็มไปด้วยผู้คน ทำให้เกิดเสียงอึกทึกจอแจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีเหล่าพนักงานของหอการค้าต่างๆ ที่มาให้ความบันเทิงในที่แห่งนี้ด้วย ไม่นานงานเลี้ยงก็เริ่มต้นขึ้น เหล่าพ่อครัวเองก็จัดเตรียมอาหารรสเลิศมาบริการ ทำให้มีคนเพิ่มมาเป็นจำนวนมาก เอ๊ะ ดูตรงนั้นสิ หนานกงหยุนได้จับจ้องมองออกไปพร้อมกับกล่าวออกมาอย่างดีใจว่า นั่นไม่ใช่หญิงหญิงและพี่ชิงอูหรอกหรือ เมื่อคนทั้งสามได้จ้องมองออกไปไกลๆ ก็พบกับเมืองชิงอูและเมืองหญิงหญิงอยู่ในห้องโถงการค้าที่เป็นห้องรับรองหลัก พร้อมกับเหล่าแขกอยู่จำนวนหนึ่ง หืม หนึ่งเดือนมานี้ไม่เห็นสองสาวเลย พวกนางดูผอมลงนิดนึงนะ แต่ทว่าใบหน้าก็ยังดูดีอยู่ พลังฝึกตนเองก็เห็นได้ชัดว่าเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนมากด้วย ในห้องรับรองนั้น หอการค้าเมคาสวรรค์ ขอมอบพลอยสีม่วงหมื่นปีให้กับท่านหญิงเมิง ประมุขตระกูลเจ้าขอมอบยาเพลิงลี้ลับให้หนึ่งเม็ด ถัดมาก็มีคนอื่นๆมากมายมามอบของขวัญให้กับเมืองชิงอู่เรื่อยๆ ของขวัญมากมายได้ไหลมาเป็นเทน้ำเทท่า ในไม่ช้าก็เต็มไปทั่วทั้งห้องโถง กองพเนินเทินทึก ดวงตาของฉู่เทียนเป็นประกาย โห มีของขวัญวันเกิดมากมายขนาดนี้เลยหรือ ตัวเขาเองก็ควรจะมอบของขวัญสักชิ้นให้กับนางเช่นกันเป็นไง ในตอนที่คนทั้งสามยังเดินไปไม่ถึงห้องรับรองหลักด้วยซ้ำ ทันใดนั้นเองก็เกิดเสียงดังอื้ออึงกึกก้อง ตระกูลหวัง กงซือหวังเยี่ยน ได้ส่งมอบไข่มุกล้ำค่าจากทะเลลึกสิบหีบ ไหมทองพันปีร้อยผืน ลูกมังกรที่ฝึกแล้วหนึ่งตน สุขสันต์วันเกิดแม่นางเมิ่งชิงอู เมื่อได้ยินดังนั้นแล้ว ผู้คนมากมายต่างก็ส่งเสียงดังโกลาหล โห นับเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่จริงๆเลย เพียงแค่วันเกิดธรรมดา จำเป็นต้องมอบของขวัญยิ่งใหญ่ขนาดนี้ให้เชียวหรือ ทันใดนั้น ระหว่างคิ้วของเมิ่งชิงอู่ถึงกับขมวดเข้าหากันเล็กน้อย ราวกับรู้สึกว่าอึดอัดอยู่พอตัว ทว่าก็ทำท่าทางกลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเผยยิ้มและกล่าวออกไปอย่างสุภาพว่า ขอบคุณกงซือหวังเยี่ยน <laughs> เฮ้ย ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอก หาได้ลำบากไม่แม่นาง หน้าตาของหวังเยี่ยนนั้นดูเป็นคุณชายเจ้าสำราญ อายุก็ดูน้อยกว่าเมิ่งชิงอู่เป็นอย่างมาก อย่างน้อยที่สุดก็คงจะประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี เต็มไปด้วยท่าทางจองหองอวดดี แบบฉบับของคนตระกูลชั้นสูง ในขณะนั้นเขาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ที่ข้ามาในวันนี้ไม่เพียงมาแสดงความยินดีกับงานวันเกิดของประธานแล้วข้ายังมีเรื่องสำคัญที่อยากจะประกาศในวันนี้ด้วยเป็นเรื่องที่ทางตระกูลของข้าได้ตัดสินใจแล้วสำหรับตระกูลหวังนั้นนับว่าเป็นตระกูลใหญ่ที่มีอิทธิพลในตำหนักจักรพรรดิเลยตระกูลหวังนั้นเป็นตระกูลใหญ่ที่เป็นรองเพียงแค่สามตระกูลหลักก็เท่านั้นเองแต่ที่สำคัญในสถานการณ์แบบนี้เมืองชิงอู่นั้นไม่ค่อยชอบคนประเภทนี้เลยทว่าด้วยฝ่ายตรงข้ามนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลไม่สามารถที่จะล่วงเกินได้อย่างง่ายๆนางเองก็นับว่าเป็นคนที่ฉลาดรู้ดีว่าตระกูลหวังนั้นแสดงท่าทางโอหังออกมาก็เพราะว่าต้องการที่จะเจรจาด้วยเหตุผลออกมาก่อนหากว่าล้มเหลวก็จะใช้กำลังแน่นอนว่าเรื่องราวในครั้งนี้นับเป็นเรื่องที่กระอักกระอ่วนใจเป็นอย่างมากเออข้าว่าหลังจากที่เรื่องงานจบแล้วค่อยกล่าวเป็นอย่างไร ไม่ไม่ไม่เรื่องนี้ข้าต้องการให้ทุกคนรู้หวังเยี่ยนส่ายหน้าไปมาไม่ปล่อยโอกาสให้เมิ่งชิงอูหลบเลี่ยงเลยแม้แต่น้อยตระกูลของข้าน่ะได้ตกลงแล้วว่าจะให้ข้าแต่งงานกับแม่นางเมิ่งหญิงหญิงฮะทุกคนต่างก็มองเป็นสายตาเดียวกันแขกในงานมากมายถึงกับส่งเสียงดังอื้ออึงสองพี่น้องเมิ่งชิงอู่และเมิ่งหญิงหญิงถึงกับตื่นตะลึงตาค้างว้าวยินดีด้วยกงซือหวังใช่ใช่ใช่ยินดีกับกงซือหวังด้วยทุกคนที่ได้ยินรอบๆต่างก็แสดงความยินดีกันใหญ่เลยใบหน้าของหวังเยี่ยนเองก็หัวเราะออกมาเสียงดัง <laughs> เรื่องที่ดีเยี่ยมเช่นนี้ต้องประกาศให้รู้กันไปทั่วข้าเองก็ตัดสินใจที่จะแต่งงานอย่างแน่นอนท่านประธานเมิ่งท่านคิดเห็นว่าอย่างไรอ๋อที่แท้หวังเยี่ยนผู้นี้มีข้อเสนอก็คือเรื่องการแต่งงานนั่นเองเมื่อได้ยินคำกล่าวนั้นหญิงหญิงแทบบ้าอยากจะกระโดดกระแทกหลังคากระโจนออกไปเลยนี่เจ้ากล่าวไร้สาระอะไรกันเนี่ยใช่ว่าตระกูลเจ้าเห็นด้วยแล้วข้าต้องเห็นด้วยหรืออย่างไรกันไร้เหตุผลสิ้นดีเฮ้ยหญิงหญิงเจ้าเชื่อข้าเถอะน่านับตั้งแต่ที่ข้าเห็นเจ้าครั้งแรกข้าก็ชอบเจ้ามากมายสำหรับผู้ชายที่จะมีภรรยาผู้หญิงที่จะมีสามีนั้นจะต้องเชื่อฟังข้อเสนอของผู้ใหญ่ข้าเองก็คิดว่าประธานเมิ่งชิงอู่จะไม่ปฏิเสธข้อเสนออย่างแน่นอนสายตาของหวังเยี่ยนจ้องมองไปยังเมิ่งชิงอู่อย่างมั่นใจพร้อมกับกล่าวเสริมว่าหากว่าพวกเราทั้งสองเป็นพันธมิตรกันแล้วแล้วก็นับตั้งแต่วันนี้ทุกอย่างก็จะราบรื่นแม้แต่สามตระกูลหลักก็ยังต้องกลัวพวกเราเลยท่านกงซือหวังท่านล้อเล่นอะไรกันใบหน้าของเมิ่งชิงอู่ก็เปลี่ยนเป็นจริงจังเห็นได้อย่างชัดเจนว่านางไม่พึงพอใจเป็นอย่างมากน้องสาวของข้านั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดข้าไม่กล้าที่จะละเลยหากหญิงหญิงยินดีข้าก็จะเห็นงามด้วยแต่ทว่าจริงๆแล้วนี่คือการบังคับให้แต่งงานมากกว่า เฮ้ นี่เจ้าคิดว่าข้าไม่เหมาะกับหญิงหญิงอย่างนั้นหรือ ข้าอยากจะรู้จริงๆ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าข้าจะแต่งหญิงหญิงเข้าตระกูลหวัง เฮ้ย ไร้สาระน่า เจ้ากลับบ้านไปส่องกระจกดูตัวเองด้วย หญิงหญิงตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับกล่าวเสริมอีกว่า ฮึม สำหรับคนที่ข้าชอบนะ เจ้าไม่สามารถเทียบได้แม้แต่เส้นขนของเขาเลย จากนั้นเมืองชิงอู่ก็กล่าวออกไปอย่างหยาบกระด้างว่า ข้อเสนอของท่านนั้น ชิงอู่ไม่สามารถรับปากได้ หืย อัปยศอดสูสิ้นดี หวังเยี่ยนที่ถูกปฏิเสธต่อหน้าผู้คนมากมาย ถึงกับเสียหน้าเป็นอย่างมาก ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นตับเป็ดทันที ฮึ กงซือเช่นข้าที่แสดงท่าทางเคารพกับพวกเจ้า พวกเจ้ากลับทำกับข้าเช่นนี้นะหรือ เจ้ารู้ถึงความแข็งแกร่งของตระกูลหวังดีแล้วหรืออย่างไรกัน กล้าลบหลู่ตระกูลหวัง เจ้าไม่คิดจะอยู่ในนครจักรพรรดิอีกแล้วงั้นสินะ เมืองชิงอู่ก็แสดงออกว่าไม่ยอมเลยแม้แต่น้อย พร้อมกับกล่าวว่า ขอให้กงซือหวังได้นำของขวัญของท่านกลับไปด้วย หอการค้าปาฏิหาริย์ของข้าไม่เคยขายตัวเลี้ยงชีพ หึ บางทีเมืองชิงอู่ เจ้าคงไม่รู้นะว่า เจ้าเองก็ต้องถูกแต่งเข้าตระกูลของข้าเช่นกัน ตอนนี้น้องสาวของเจ้าแต่งก่อน ทุกๆคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ล้วนแล้วแต่จะต้องไปเป็นคนของตระกูลของข้า เจ้ายังมีคำพูดอะไรจะกล่าวอีกล่ะ ใบหน้าของเมืองชิงอู่ก็เปลี่ยนไปในทันที นี่เจ้ากล่าวอะไร งั้นข้าจะบอกเจ้าหน่อยก็แล้วกัน เจ้าจะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ฮะ มีคนที่ต้องการจะครอบครองประธานเมืองอยู่แล้ว หวังเยี่ยนที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความยโสโอหัง ได้ประกาศออกมาเสียงดัง เต็มไปด้วยท่าทางข่มขู่ เมืองชิงอู ผู้หญิงอย่างเจ้านั้น พี่ชายของข้าได้หมายตาเอาไว้แล้ว ชั่วชีวิตนี้ของเจ้าต้องกลายเป็นของพี่ชายข้าเท่านั้น เจ้าไม่มีสิทธิ์เลือก หากว่าใครกล้าขัดขืนตระกูลของข้าแล้วล่ะก็ เจ้าคิดดูเอาก็แล้วกันว่าจะได้รับผลเช่นใด เหล่าผู้เยาว์ที่ชื่นชอบเมืองชิงอูอยู่ เมื่อได้ยินคำพูดของหวังเยี่ยน พวกเขาถึงกับเปลี่ยนท่าทีไปในทันทีด้วย อ้ายหากว่าเป็นผู้นั้นที่หมายตาเมืองชิงอูจริงๆแล้วก็ น่าสงสาร น่าสงสารจริงๆ เฮ้ย แล้วใครสนในตัวบัดซบเช่นเจ้ากันล่ะ ทันใดนั้น คนคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวออกมา พร้อมกับหมัดหมัดหนึ่งได้ต่อยไปที่หน้าของหวังเยี่ยนด้วย ใบหน้าที่หล่อเหลาของหวังเยี่ยนนั้น ถึงกับบิดเบี้ยวไปเลยทีเดียว ตัวของหวังเยี่ยนถูกกระแทกลอยละลิ้วออกไปยังกำแพง เฮ้ย ไม่ได้การแล้ว กงซือตระกูลหวังถูกทำร้าย จะต้องเกิดภัยพิบัติขึ้นที่แห่งนี้เป็นแน่ เหล่าแขกเหรื่อหลายคนต่างก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว พร้อมใจกันหลีกถอย เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับพวกเขา สองพี่น้องตระกูลเมิ่งถึงกับยืนตาค้าง ในเวลาเดียวกัน เมื่อจ้องมองออกไปอย่างชัดเจน ดวงตาทั้งคู่ถึงกับตาค้างเลยทีเดียว สายตาราวกับว่ากำลังพ่นเปลวไฟออกมาพร้อมๆกัน เจ้า เป็นเจ้านี่เอง ใช่แล้ว หมัดที่ต่อยออกไปนั้นเป็นหมัดของฉูเทียนนั่นเอง ฉูเทียนจึงเผยยิ้มให้กับนางทั้งสอง พร้อมกับกล่าวว่า ไว้ข้าจะอธิบายทีหลังนะ เมื่อกล่าวจบ ฉูเทียนก็เดินตรงออกไป ใบหน้าของกงซือหวังเยี่ยนก็เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก พ่นโลหิตออกมาด้วยท่าทางที่ตื่นตระหนกตกใจ นี่เจ้ากล้าต่อยข้าอย่างนั้นหรือ ทันใดนั้น ฉูเทียนก็ชักกระบี่อเวจีออกมา แล้วไง ต่อยเจ้าแล้วมันยังไงอ่ะ วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าได้รับรู้ถึงความร้ายกาจของข้า เจ้าไม่รู้วิธีการของข้าฉูเทียนซะแล้ว เมื่อเห็นคมดาบที่เย็นเยือกสะท้อนความหนาวเย็นออกมา พร้อมกับจิตสังหารที่รุนแรงของฉูเทียนปกคลุมอบอวลไปทั่ว หวังเยี่ยนก็รู้สึกหวาดกลัวอย่างรุนแรงเช่นกัน เฮ้ ชายคนนี้เอาจริงอย่างนั้นหรือนี่ เมืองชิงอู่ก็เร่งรีบเข้าไปห้ามทันที ฉูเทียน พอแล้ว ฮะ ฉูเทียน คนผู้นี้คือฉูเทียนอย่างนั้นหรือ ก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าฉูเทียนจะยังมาไม่ถึงตำหนักจักรพรรดิ แต่ว่าชื่อเสียงข่าวคราวของเขานั้นกระจายไปทั่วตำหนักจักรพรรดิเรียบร้อยแล้ว คนผู้นี้เป็นคนที่หาญกล้า กล้าจับกุมกองกำลังของโหเย่ซือฟาง นับว่าเป็นผู้เยาว์ที่อหังการที่สุดในประวัติศาสตร์เลย แต่ถึงกระนั้นก็เป็นเพราะว่าฉูเทียนเป็นคนที่บ้าคลั่ง ทำให้ประชาชนมากมายของตำหนักจักรพรรดินั้น ปฏิเสธที่จะยอมรับเขา ไม่ว่าจะเป็นต้ากงซือของตระกูลใหญ่หลายตระกูล รวมทั้งตระกูลหวังเองก็ไม่ถูกชะตากับฉูเทียนเป็นอย่างมากด้วย ทันใดนั้นฉูเทียนก็พูดออกมาว่า โหเย่ซือฟาง ข้าก็ยังทุบมาแล้ว หึม แล้วเจ้าอ่ะ คิดว่าตัวเองล้ำค่ากว่าโหเย่ซือฟางอย่างนั้นหรือ ในขณะที่พูด ฉูเทียนก็จ้องมองไปยังชายที่อยู่ด้านหน้าเขา นี่ ฉูเทียน พอแล้ว วันนี้เป็นวันเกิดของข้านะ เห็นแก่หน้าข้าด้วย เมืองชิงอู่เร่งรีบเข้ามาห้ามฉูเทียนอยู่ข้างๆ ฉูเทียนก็ได้เห็นสายตาของเมืองชิงอู่ที่ดูแตกต่างออกไป เขารู้ว่าเป็นเพราะว่าเมืองชิงอู่นั้นเป็นคนระมัดระวัง แต่ทว่าเมืองชิงอู่ย่อมเข้าใจในนิสัยของเขาอยู่แล้ว หากไม่เป็นเพราะว่าเห็นแก่หน้าของนางแล้วล่ะก็ ชายคนนี้คงถูกสับไปแล้วแหละ ลำพังที่ชายผู้นี้พยายามจะล่วงเกินน้องสาวของนาง นางก็คงจะไม่ให้อภัยชายผู้นี้อยู่แล้ว ก็ดี งั้นข้าก็เห็นแก่หน้าเจ้า ข้าจะไม่สับมันก็ได้ ทว่าไม่ได้หมายความว่าจะไม่ทำอะไรนะ หนานกง เป็นหน้าที่ของเจ้าแล้ว เมื่อพูดเสร็จฉูเทียนก็เก็บกระบี่เข้าไป ได้เลยเจ้านาย ไม่มีปัญหา เดี๋ยวข้าจัดการเอง <laughs> หนานกงหยุนก็หัวเราะฮ่าฮี่มีความดีใจ ใบหน้าของนางก็เต็มไปด้วยความสุขและสาแก่ใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะลากตัวหวังเยี่ยนออกไปจากนอกห้องโถง อ้า โอ๊ย โอ๊ย ช่วยข้าด้วย อ้า โอ๊ย โอ๊ย เสียงที่เจ็บปวดทรมานนั้นได้ส่งออกมาจนทำให้ทุกคนได้ยินถึงกับขนหัวลุกเลยทีเดียว สายตาของเมิ่งชิงอู่เองก็ส่องประกาย ก็ทำได้เพียงแค่ทอดถอนหายใจก็เท่านั้น เอ้ย ฉูเทียนเพิ่งจะมาถึงก็ได้สร้างปัญหาขึ้นแล้วจริงๆ เพียงแค่เดินทางเข้ามายังตำหนักจักรพรรดิก็ไม่ได้สนใจใครหน้าไหนเลย เฮ้ย ด้วยฝีมือของฉูเทียนในครั้งนี้ เกรงว่าคงยากที่จะหยุดได้แล้วแหละ เฮ้ย